แล้ว องค์หญิงสโนน้อยล่ะ
พระธิดาสโนน้อยเสด็จแล้วพระเจ้าค่ะ
หวังว่าวิธีของคุณท้าวอรดีจะได้ผลนะ
หากองค์หญิงสโนน้อยไม่ใช่สโนน้อยตัวจริง ไม่มีทางทำบายสีสำเร็จหรอกพระเจ้าค่ะ
บายสีฝีมือข้า องค์หญิงสโหนน้อยแห่งนครรมพิสัยมาแล้วเพคะ ท่านนายท่ามีแผนช่วยข้าแล้วเหรอ
ในเมื่อทางฝ่าบาทและองค์รัชทายาทอยากให้เจ้าพิสูจน์ความเป็นเจ้าหญิงด้วยการทำบายศรี เราก็ให้เจ้าหญิงตัวจริงเป็นคนทำซักสิ้นเรื่อง
ขอบใจนายท่านมากๆที่เตือนสติข้า
ก็คืนนี้จะมีงานเลี้ยงฉลองที่องค์รัชทายาทฟื้นพระชนชีพข้าอยากได้บายศรีที่งดงามไปประดับตกแต่งในงานเลี้ยง
ได้สิจ๊ะ เราทำได้ ท่านนายท่าไม่ต้องห่วงจ้ะ
ไอ้สม ไอ้ชด ไปปิดประตูข้างนอกไว้ และเฝ้าให้ดี
ทำไมท่านนายท่าถึงให้เราทำบายศรีในห้องมืดอุดอู้เช่นนี้ด้วยล่ะจ๊ะ
จะถามมากทำไม
ดึกสงัดแล้วพรุ่งนี้ค่อยเจรจากันเถอะนะองค์หญิง แต่จะให้พี่อภิเษกกับองค์หญิงสโนน้อยองค์นี้ไม่ได้จริงๆนะพี่ลาบ
ยังเชื่อว่า องค์หญิงสโนน้อยผู้นี้ไม่ใช่ตัวจริงใช่ไหม งั้นเสด็จพี่ก็ต้องหาองค์หญิงสโนน้อยตัวจริงให้พบ
แต่องค์หญิงสโนน้อยตัวจริงกับปากแข็งเนี่ยสิ พี่ไม่รู้จริงๆว่าควรทำยังไง
พระจันทร์เจ้าขา ทำไมเราถึงต้องมีชะตากรรมเช่นนี้
เวรกรรมอะไรงั้นเหรอกุลา
กุลาอีกแล้ว
เมื่อครู่เราได้ยินเจ้าพูดถึงชะตากรรม
หม่อมฉันเพียงพูดไปเรื่อย ไม่มีอะไรเพคะ
เราถามเจ้าจริงๆเถอะ ว่าเจ้าเป็นใครกันแน่
ในเมื่อพระองค์เรียกหม่อมฉันว่ากุลา แล้วจะให้หม่อมฉันเป็นใครได้อีกเพคะ
หากเราเรียกเจ้าว่าสโนน้อย เจ้าจะเป็นสโนน้อยของเราได้ไหม
องค์รัชทายาททรงจำหม่อมฉัน
เด็ดพี่เพคะ เด็ดพี่นัดข้าพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอเพคะ
นัดกันพรุ่งนี้เหรอ
เรายังไม่ง่วงนะก็เลยมาเดินเล่น
ไปเถอะเพคะ ไปชมพระจันทร์ที่สวนเถอะเพคะ ไปสิไปเพคะ
อยากจะบอกเหตุผลให้ใครเข้าใจ
เด็ดพี่ไปแล้ว
ที่เก็บหัวใจดวงนี้ไว้รอเธอ ถึงแม้ไม่มีความหมายขอเพียงชื่นใจยามพบเจอ หลับตาลงก็เห็นหน้าเธอทุกที